กลับมาแล้วครับสำหรับเกมฟุตบอลแห่งมวลมนุษยชาติกับภาคใหม่ที่ใช้ชื่อคล้ายๆเดิมเลยนะครับว่า FC 25 โดยที่ในภาคนี้เนี่ยมันจะมีการเปลี่ยนแปลงระบบ gameplay อยู่พอสมควรเลย ตัดบางระบบออกไปเพิ่มระบบใหม่เข้ามานะครับจนผมเนี่ยแอบรู้สึกว่าแบบในภาคหน้า FC 25 เนี่ยมันก็แอบน่าสนใจอยู่เหมือนกันนะว่ารูปแบบการเล่นตัว gameplay ของมันเนี่ยจะออกมาเป็นแบบไหน ยังไงเนี่ยลองไปชมกันดูก่อนนะครับเพื่อนๆว่าสรุปแล้วเนี่ย FC 25 เนี่ยมันจะแตกต่างกับ FC 24 มากน้อยแค่ไหนกันแน่
And this is FC 25.
ก่อนอื่นเนี่ยผมก็ต้องขอพูดถึงระบบแรกก่อนเลยแล้วกันนะครับที่ทางผู้พัฒนาเนี่ยเขา proudly present มากเลยนะอย่าง FCIQ FCIQ เนี่ยมันคือระบบที่จะเข้ามาเป็นเหมือนแก่นหลักของ gameplay ในภาคนี้นะครับโดยที่ว่าไอตัว FCIQ เนี่ยมันจะมี 3 ระบบหลักๆอยู่ด้วยกัน ก็คือ Team Tactic นะครับ Smart Tactic แล้วก็ Player Roles ครับซึ่งพอตัวเกมในภาคนี้เนี่ยนะครับมันมีการเอาระบบ FCIQ มาใช้เนี่ยผมมองว่ามันน่าจะส่งผลกับการเล่นของเราอยู่พอสมควรเลย เดี๋ยวเราเนี่ยลองมาดูกันไปทีละข้อเลยแล้วกันนะครับสำหรับ 3 ระบบนี้นะข้อแรกเลยนะครับ Team Tactic สำหรับ Team Tactic ในภาคนี้เนี่ยถ้าจะบอกว่าแบบมันเปลี่ยนแปลงไปพอสมควรเนี่ยผมมองว่ามันก็พูดได้นะแต่ถ้าเกิดว่าเราจะบอกว่ามันเหมือนเดิมเนี่ยผมก็มองว่ามันก็ใช่ครับคือเราเนี่ยก็ยังสามารถสร้าง custom tactic ได้ 5 แผนเหมือนเดิมแล้วก็เราก็ยังมีวิธีการเลือก build up play ในแบบต่างๆเหมือนเดิม Defensive approach เนี่ยเราก็ยังปรับได้แค่ในส่วนของ defensive line เหมือนเดิมครับไม่ได้มี line of engagement มาให้เราปรับเหมือนเกมอื่นๆแต่ว่าจากเท่าที่ผมลองดูในตัวอย่างเนี่ยนะครับผมมองว่ามันก็มีความเปลี่ยนแปลงอยู่พอสมควรนะระบบ width หรือว่าความกว้างในการเล่นเนี่ยนะครับทั้งในส่วนของเกมรุกแล้วก็เกมรับเนี่ยมันหายไปนะเท่าที่ผมเห็นนะแถมยังจะมีระบบ tactical preset นะครับให้เราเนี่ยเลือกหยิบแผนที่ตัวเกมเซตเอามาให้เอาไว้อยู่แล้วนะครับเอามาเลือกเล่นเลยก็ได้แล้วก็อีกส่วนหนึ่งที่น่าสนใจเนี่ยคือเราสามารถกดดูได้เลยนะครับว่าในตอนที่ทีมเราครองบอลกับตอนที่ไม่มีบอลเนี่ย formation ในการยืนเนี่ยเขาจะยืนกันยังไงแล้วก็จะมีคำแนะนำจากตัวเกมอีกทีหนึ่งนะครับที่จะคอยบอกว่าแผนของเราเนี่ยมันมีข้อดีข้อด้อยยังไงแล้วพอเอามารวมกับระบบ set piece แบบใหม่นะครับที่ใน FC 25 ภาคนี้เนี่ยเราสามารถเข้าไปเลือกปรับได้แล้วนะครับว่าในจังหวะเตะมุมเนี่ยเราจะให้ใครไปยืนเสาแรกใครจะยืนเสา2ใครจะยืนค้ำในกรอบเขตโทษต้องบอกว่าข้อมูลพวกนี้เนี่ยมันเป็นข้อมูลคร่าวๆในส่วนของ team tactic แล้วก็ set piece tactic นะที่ทางทีมงานเนี่ยปล่อยมาในตอนนี้แต่ผมมองว่าเท่านี้เนี่ยเราก็พอจะมองเห็นได้หน่อยๆแล้วนะครับว่าในภาคหน้าเนี่ยทีมงานนะเขาก็อยากจะให้แผนการเล่นเนี่ยมันละเอียดยิ่งขึ้นไม่ว่าจะในส่วนของ Open Play หรือ Set Play ก็ตามเนี่ยทีมงานอ่ะเขาดูอยากจะให้ในส่วนของแท็กติกเนี่ยมันส่งผลกับการเล่นมากกว่าเดิมครับผมแล้วก็ถัดมานะครับระบบที่2นะ Smart Tactic นะครับไอ้ส่วนนี้เนี่ยมันคือระบบที่มันจะพัฒนาต่อยอดมาจาก D-pad Tactic อีกทีนึง ที่เราเนี่ยสามารถเลือกปรับใช้แผน Custom Tactic ที่เราเซตเอาไว้ได้แบบเห็นภาพมากยิ่งขึ้นนะครับ มันจะแตกต่างกับภาคเก่าๆที่เราจะต้องไปกดไล่ไปมานะครับจากซ้ายไปขวาเนาะจาก Ultra Defensive ไปจนถึง Ultra Attacking เนี่ยกลับกันเลยนะครับในภาคนี้เนี่ยมันจะเป็นรูปแบบที่เราเข้าใจได้ง่ายมากขึ้นครับ มันจะมีชื่อแผนบอกเอาไว้แบบชัดเจนเลยนะ แถมเราเนี่ยสามารถเลือกเปลี่ยนได้แบบอิสระเลยนะครับ เราไม่จำเป็นต้องไปกดไล่ทีละครั้งแบบเดิมแล้ว แล้วก็ในภาคนี้เนี่ยนะครับมันยังจะมีระบบ tactical suggestion นะครับที่ว่าในระหว่างเกมเนี่ยนะครับตัวเกมอ่ะจะคอยให้คำแนะนำกับเราอะนะครับว่าในสถานการณ์แบบนี้เนี่ยเราควรปรับใช้แผนแบบไหนดีควรจะแก้เกมยังไงดี อันนี้คือคร่าวๆนะครับอย่างที่ผมบอกกันแหละว่าในส่วนของ Smart Tactic เนี่ยมันคือการพัฒนาต่อยอดมาจาก D-pad Tactic อีกทีหนึ่งมากกว่า แล้วก็มาถึงระบบที่3นะครับก็คือ Player Roles นะระบบนี้เนี่ยผมมองว่ามันน่าจะเป็นไฮไลท์ที่สุดในตัวอย่างรอบนี้แล้วครับ Player Roles เนี่ยนะครับมันคือระบบที่เราเนี่ยสามารถกำหนด roles แล้วก็โฟกัสให้กับนักเตะในแผนของเราได้ คือพอพูดออกมาแบบนี้นะครับผมมองว่าใครที่เคยเล่น Football Manager มาก่อนเนี่ยก็น่าจะร้องอ๋อทันทีเลย คือมันจะเป็นตามเทรนด์ฟุตบอลสมัยใหม่นะครับที่ว่าในแต่ละตำแหน่งเนี่ยมันจะมี role ของตัวเอง ถ้ายกตัวอย่างง่ายๆ แบบให้เห็นภาพเลยนะครับก็คือ role อย่างพวก box to box อย่างเงี้ยก็จะเป็นเหมือนอารมณ์คล้ายๆสตีเฟนเจอราร์ดใช่ไหม playmaker อย่างเงี้ยเราก็จะมองว่ามันจะคล้ายๆพวกแบบซีเนดีนซีดานนะครับหรือว่า target forward อย่างเงี้ยก็จะเป็น feel คล้ายๆแบบดิดิเย่ดร็อกบานักเตะเหล่านี้เนี่ยจะเป็นที่จดจำใน role ประมาณเนี้ยนะครับซึ่งมันก็จะส่งผลกับในตัวเกมในภาคนี้ด้วยนะครับก็คือในแต่ละตำแหน่งเนี่ยจะมี role เป็นตัวกำหนดเนาะว่านักเตะคนนั้นๆเนี่ยในจังหวะที่ครองบอลหรือว่าไม่ได้ครองบอลเนี่ยจะยืนอยู่ในพื้นที่ส่วนไหนของสนาม แล้วก็จะมีในส่วนของโฟกัสหรือว่า duty ในแบบ FM เนี่ยนะครับจะเป็นตัวกำหนดอีกทีนึงว่านักเตะคนนั้นๆเนี่ยนะครับจะพยายามโฟกัสกับการหาพื้นที่หาจังหวะเข้าทำประตูด้วยตัวเองอย่าง attacking focus นะครับหรือว่านักเตะคนนั้นๆเนี่ยจะโฟกัสกับความสมดุลนะครับอย่าง balance focus คือทั้งหมดนี้เนี่ยนะครับเราสามารถเลือกปรับเองได้ทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็ในแต่ละ role ที่เราจะเลือกให้นักเตะของเรามาเล่นเนี่ยนะมันก็จะมีค่าอยู่ค่าหนึ่งนะครับที่จะเรียกว่า role familiarity นะครับซึ่งไอ้ค่านี้เนี่ยนะครับมันจะเป็นตัวกำหนดว่านักเตะคนนั้นๆเนี่ยจะสามารถเล่น role นั้นได้ดีมากน้อยแค่ไหน โดยที่ในค่านี้เนี่ยมันจะแบ่งออกมาเป็น 4 อย่างด้วยกัน ไล่ไปตั้งแต่ role เฉยๆนะครับ role plus แล้วก็ role plus plus ซึ่งก็ตามความ plus เลยแหละครับยิ่ง plus เยอะเนี่ยก็ยิ่งเก่งใน role นั้นมากๆ ยิ่งชำนาญในการเล่น role นั้นมากๆ แล้วก็สุดท้ายเนี่ยก็คือ out of position นะครับก็คือนักเตะคนนั้นๆเนี่ยเล่น role นี้ได้ไม่ถนัดหรือว่าแทบจะเล่นไม่ได้นั่นเองนะครับซึ่งพอเราเอาทั้ง 3 ระบบนี้เข้ามารวมกันเป็น FCIQ แล้วเนี่ยนะครับผมว่าเราก็น่าจะมองภาพออกได้แล้วว่าใน FC 25 เนี่ยผู้พัฒนาเขาก็คงอยากให้ตัวเกมของเขาเนี่ยโฟกัสกับแท็กติกการเล่นมากยิ่งขึ้น มีการใส่ role ต่างๆ เพื่อให้ทีมของเราเนี่ยนะครับสามารถเล่น position play แบบทีมของเป๊ปกวาร์ดิโอลาได้ รวมถึงทีมงานเนี่ยก็พยายามทำให้ระบบ set play ต่างๆเนี่ยมันดูน่าสนใจมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับคือในส่วนนี้เนี่ยนะครับผมมองว่าเราก็ต้องพูดกันตามตรงนะว่าไอ้ระบบพวกนี้เนี่ยมันไม่ได้แบบใหม่จนว้าวอะไรขนาดนั้นอะแต่ผมมองว่ามันก็เป็นอีกหนึ่งก้าวที่น่าสนใจสำหรับแฟรนไชส์ EA Sport FC นะครับแต่ผมว่านะเราก็คงต้องรอดูตอนที่ทีมงานนะเขาปล่อยข้อมูล FCIQ Deep Dive มาอีกทีหนึ่งนะครับ และเดี๋ยวในส่วนนี้เนี่ยผมจะมาสรุปให้เพื่อนๆฟังกันอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็ส่วนอื่นๆนอกเหนือจาก FCIQ เนี่ยนะครับผมมองว่ามันไม่ค่อยว้าวเท่าไหร่อะครับ play style ใหม่ของผู้รักษาประตู skill move ใหม่แอนิเมชันใหม่นะครับที่ตัวนักเตะเขาสามารถลื่นล้มกลางหิมะกลางสายฝนได้พวกนี้เนี่ยส่วนตัวผมมองว่ามันเป็นอะไรที่มันอัปเกรดขึ้นมาทุกปีอยู่แล้วครับไม่ได้มองว่ามันแบบแตกต่างจากภาคที่แล้วอะไรมากมายขนาดนั้นรวมถึงการอัปเกรดระบบต่างๆของตัวเกมที่มีการปรับปรุงทิศทางความแม่นยำในการจ่ายบอลหรือว่าการยิงประตูนะครับที่ว่าถ้าเราเอาไปเทียบกับภาคที่แล้วอะเวลาที่ตัวนักเตะมันหันหลังให้เป้าหมายเวลาจะจ่ายหรือยิงแล้วมันจ่ายได้ตรงตัวในภาคนี้ทีมงานเขาเคลมว่ามันจะทำได้ยากขึ้นครับการจ่ายบอลภายใต้ความกดดันหรือเวลานักเตะหันหน้าไม่ตรงกับเป้าหมายที่จะจ่ายอะความแม่นยำของการจ่ายบอลในส่วนนั้นอะมันก็จะลดลงหรือว่าจะเป็นในส่วนของการปรับปรุงแอนิเมชันการจับบอลการเลี้ยงบอลหรือว่าจะเป็นการปรับปรุง AI การเล่นเกมรับเพิ่มทักษะใหม่อย่าง Professional Foul อะไรพวกเนี้ยคือระบบพวกนี้ส่วนตัวผมมองว่ามันเป็นอะไรที่มันมีการอัปเกรดขึ้นมาทุกปีอยู่แล้วครับเดี๋ยวผมสรุปให้เลยดีกว่า ว่าจากข้อมูล gameplay ที่ถูกปล่อยออกมาในภาคนี้เนี่ยนะครับมันมีอะไรที่น่าสนใจบ้างนะหนึ่งเลยนะครับก็คือ FCIQ เนาะอันนี้ผมมองว่าน่าสนใจที่สุดแล้วสำหรับในภาคนี้ แล้วก็ข้อ2เนี่ยก็คือเราสามารถปรับแผนเตะมุมได้แล้ว ข้อ3เนี่ยก็คือในภาคนี้เนี่ยเราสามารถมีตัวสำรองได้ 9 คนแล้วนะครับแต่ว่าขอคอมเมนต์นะว่ามันจะไม่ใช่ว่าแบบจะใช้ได้กับในทุกๆโหมดของตัวเกมนะครับแล้วก็ข้อ4นะในภาคนี้นะครับมี skill move ใหม่เข้ามาอีก 4 ท่า ข้อ 5 นะครับเรามี play style ใหม่ของผู้รักษาประตูเนาะข้อ 6 นะครับเรามีแอนิเมชันใหม่ๆนะครับในการจ่ายบอลเลี้ยงบอลอะไรพวกเนี้ยเนาะข้อ 7 นะครับการจ่ายบอลการยิงประตูเนี่ยมันจะยากขึ้นนะเราจะต้องเลือกทิศทางเราจะต้องหันหน้าก่อนจ่ายก่อนยิงให้ดีนะครับแล้วก็ข้อ 8 เนี่ยเรามีแอนิเมชันใหม่นะครับที่ตัวนักเตะเนี่ยจะลื่นล้มได้นะเวลาที่ตัวนักเตะจ่ายบอลหรือว่าเปิดบอลแรงๆในสนามที่ฝนตกหรือหิมะตกนะครับแต่ว่าแอนิเมชันลื่นล้มนี้เนี่ยมันจะไม่ส่งผลกับทิศทางการจ่ายบอลนะมันเป็นแค่แอนิเมชันในตอนที่ลื่นล้มอย่างเดียวเท่านั้นนะครับแล้วก็ข้อ 9 นะเรามี professional foul นะครับที่ตัวนักเตะเนี่ยจะดึงคอเสื้อฝั่งตรงข้ามให้มันล้มเลยนะครับแล้วก็ยอมโดนใบเหลืองหรือใบแดงเอา แล้วก็ข้อ 10 นะครับการขยับผู้รักษาประตูในภาคนี้เนี่ยเราอาจจะสามารถขยับได้แค่ 1-2 ก้าวเท่านั้นนะครับแต่ว่าในส่วนนี้เนี่ยผมมองว่ามันก็ไม่ได้ต่างกับ FC 24 มากเท่าไหร่ มันก็ขยับได้แค่ประมาณนี้อยู่แล้วแหละสำหรับในภาคที่แล้วนะ คือโดยรวมนะครับผมมองว่ามันก็มีประมาณนี้แหละสำหรับข้อมูล gameplay คร่าวๆที่ EA เพิ่งปล่อยออกมา ส่วนอื่นๆที่เหลือเนี่ยผมมองว่ามันไม่ได้ส่งผลกระทบกับ gameplay อะไรมากมายขนาดนั้นน่ะแต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนเนี่ยนะครับที่อยากเข้าไปอ่านข้อมูลแบบเต็มๆเนี่ยก็สามารถกดที่ลิงก์ในคำอธิบายเข้าไปอ่านกันได้เลยนะครับแล้วก็ในมุมมองของผมนะ จากที่ดูคลิปแล้วก็อ่านข้อมูลที่เขาปล่อยออกมาในตอนนี้เนี่ยนะครับผมมองว่าระบบ FCIQ อ่ะมันน่าสนใจ แต่มันก็ไม่ได้ว้าวมากขนาดนั้นอ่ะคือผมมองว่ามันคือความเปลี่ยนแปลงที่เราไม่ได้เห็นกันมานานแล้วมากกว่าครับผม แล้วก็นอกเหนือจากในส่วนของ FCIQ เนี่ยนะครับในส่วนของ gameplay อ่ะส่วนตัวผมก็มองว่ามันก็ไม่ได้มีอะไรใหม่มากเท่าที่ควรนะครับแต่พวกนี้เนี่ยผมมองว่าเราก็คงต้องไปรอดูตอนที่ทีมงานอ่ะเขาปล่อยข้อมูล deep dive ในส่วนของโหมดต่างๆออกมาก่อนอีกทีหนึ่งด้วยนะครับแล้วถึงตอนนั้นเนี่ยผมอ่ะจะมาสรุปให้เพื่อนๆฟังอีกทีหนึ่งแล้วกัน ว่าในภาคนี้เนี่ยมันจะมีอะไรใหม่ๆ มากน้อยกว่าเดิมแค่ไหนนะครับ แล้วก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยนะครับผมว่ามันก็น่าจะประมาณนี้แหละครับเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงเนี่ยก็ลองมาคอมเมนต์แลกเปลี่ยนกันได้เลยนะครับ แล้วก็สุดท้ายนี้นะ ถ้าเกิดว่าในคลิปนี้เนี่ยนะครับผมมาผิดพลาดหรือตกหล่นในส่วนไหนไปเนี่ยผมก็ต้องขออภัยเอาไว้ด้วยนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเพื่อนๆชอบคลิปนี้เนี่ยผมมาฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เอาไว้ให้ด้วย กดกระดิ่งเอาไว้ด้วยก็ได้นะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องเรา ขอบคุณทุกคนมากๆเลยดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ